สวัสดีค่ะ ช่อง Ari Night Story นะ วันนี้เรากลับมากับคลิป Pick a Card เขาฝากฉันมาบอกว่าที่ไม่ได้ทำ มานานเลย ถึงเดือนยังน่าจะเกินแล้ว คลิปเขาฝากฉันมาบอกว่าก็คือให้เรา นึกถึงหน้าคนคนนั้นอะที่อยู่ในใจของเราอะแล้วเราก็เลือก กองใดกองหนึ่งแล้วก็ฟังคลิปคลิปนั้นได้เลย ซึ่งคลิปเขาฝากฉันมาบอกว่าจะมีแค่สองกองเท่านั้นเสมอนะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง อันนี้คือกองที่สอง โอเค ถ้าเราเลือกได้แล้วเราก็ไปกัน สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง ความสัมพันธ์ของ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง เราเห็นว่าเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังอยู่ในช่วงแบบจีบจีบคุยคุยกัน ยังไม่ได้ เลือกตัดสินใจ คือเหมือนกำลังแบบรอดูก่อนชั่งใจก่อนว่าจะทำอะไรต่อดี อาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้อะ แล้ว เหมือนกับว่าตอนเนี้ย ความสัมพันธ์มันแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย มันมีแต่ การช่วยเหลือกันสนุกสนาน เล่นกันคุยกันผูกคออะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็อ่ะมีความชอบเขาอยู่ในระดับหนึ่งอะแหละ แต่ว่า เหมือนกับว่ายังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะล็อกมงอะเรายังไม่ได้ล็อกมงว่าจะต้องเป็นคนนี้อะไรประมาณนั้น แค่เหมือนชอบชอบจีบจีบสนใจ เราก็ อยากรู้ว่าแบบ อืมฝั่งนั้นอะเขาคิดและรู้สึกยังไง มีอะไรอยากที่จะบอกให้เรารู้บ้าง แต่คือเราก็ เหมือนกับว่าถ้าหากเรารู้อะ จริงๆแล้วแนวโน้มของเราอะมีสิทธิ์ที่อยากจะไปต่อ แต่ถ้าหากมันไม่ใช่แบบความคิดของเราอะมันก็ตรงกันข้ามเนาะก็เป็นความคิดของเขา คือเขากำลังอยู่ในช่วงที่แบบดูๆอยู่จะตัดสินใจยังไงต่อ เขาค่อนข้างที่จะแบบถูกใจเราเลย อืม อันนี้คือความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่ง งั้นเราจะมาดูกันว่าเขาฝาก ฉันมาบอกว่าอะไร ให้ชาวกองที่หนึ่งรู้ เขาบอกว่าเขาอ่ะยังคอยแบบว่านึกถึงเรื่องราวดีๆ ที่ เคยมีกันเสมอ เขาชอบแบบว่าวนลูป playlist ที่แบบว่าผ่านไปแล้วอ่ะกลับเข้ามาให้ตัวเองอ่ะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใจฟูอะไรประมาณนี้ แต่เหมือนกับว่าภาระในชีวิตเขาเรื่องกดดัน หรือเรื่องหนักใจของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะ มีเยอะ มีเยอะมากเกินกว่าที่จะทำให้เขาเข้ามาทั้งทั้งทั้งที่ความจริงอ่ะเขาอยากที่จะแบบเข้ามาแล้ว คือเขาอ่ะเริ่มที่จะทนไม่ไหวแล้ว อันนี้คือสิ่งที่แบบมันได้มากกว่าเมื่อกี้ป่ะคือเอออีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคือถ้าหากว่า มันขึ้นมาอีกอันนึงแต่ว่ามันขึ้นมาตอนนี้อะว่า บางคนน่ะอาจจะเป็นคนที่แบบห่างกันไปแล้ว แต่ว่าเขาอะกำลังอยู่ในช่วงที่อยากจะกลับมาง้อกลับมาคืนดีอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในวงจรชีวิตเราอีกรอบหนึ่งอะ แล้วเอออันนี้คือแบบ เขาเรียกอะไรนะ ความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งของคนที่เลือกกองนี้อ่ะคือมันจะมีคนที่แบบว่าคุยคุยกันอยู่และรอดูเพื่อที่จะพัฒนากับอีกคนนึงคือเคยคุยกันไปแล้วแต่ว่าวันนึงมันห่างจากกันไปมันมีปัญหาอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วเขาอะคิดที่อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตเราใหม่คือมันจะมีสองความสัมพันธ์อะเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าทั้งสองความสัมพันธ์อะเขาฝากฉันมาบอกว่าอะไรอีก คือมันขึ้นว่า จะ พัฒนาความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคือเขามีความหวังถึงแม้ว่า มันอาจจะเคย ทำผิดพลาดกันไปเคยทำให้เสียใจกันไปแต่เขาอะยังคงเลือกเราอยู่เสมอยังคงอยากจะให้เราอะเป็นเหมือน คนสุดท้ายที่แบบรอเราอยู่ที่ซุ้มประตูดอกไม้อันนี้อะคือแบบปลายทางอะ ก็ยังอยากให้เป็นเราที่ยืนรออยู่ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเขาอาจจะเดินเข้าไปหาเองเขายังไม่ได้แบบ ตัดใจยังไม่ได้ คิดที่จะไปเลือกคนอื่น คือเขายังคงเหมือนคนที่ล็อกมงเอาไว้แล้วว่าแบบอยากจะให้มันเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คงจะเหมือนประมาณว่า ถึงไอ้เรื่องพวกนี้เขาจะยังไม่เคยพูดยังไม่เคยแสดงออกยังไม่เคยพูดตรงๆให้เราฟังชัดๆอะแต่ว่าเขาอะมีความหวังอยู่กับเราเสมอ เขาอะ ตัดใจไม่ได้แต่เขาคงจะไม่พูดตรงๆแบบนั้นเขายังคงแบบเก็บเราเอาไว้อยู่ในใจอย่างแน่นหนาเหมือนแบบล็อกเอาไว้อยู่ ในหีบที่ล็อกกุญแจไว้อีกชั้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้แคร์เราไม่ใช่ว่า ไม่คิดถึงเขาคิดถึงเสมออยากที่จะเข้ามาแต่ว่าตัวเขาอ่ะมันยังติดภาระติดปัญหา เขายังคงวาดฝันถึงภาพแบบอนาคตที่มีเราอยู่แต่ตอนนี้เขาทำได้แค่ต้องอดทน ทำได้แค่ต้องแบบทำทุกอย่างให้มันเป็นไปตามครรลองคองธรรมหรือภาระหน้าที่หรือสิ่งที่คนอื่นคาดหวังหรือสังคมคาดหวังให้เขาเป็นอะไรประมาณนี้ซึ่งเขาอึดอัดเขาคิดถึงความอ่อนโยนใจดีของเรา เขาคิดถึง ความที่เราแบบ เขารู้นะว่า เราอะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา เขาอาจจะไม่ได้รู้แต่เขาอาจจะคิดได้อะ แต่เขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าจะอย่างนั้นน่ะแต่เขาก็ ยังอยากให้เหมือนถึงแม้ว่าเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีเขาแต่เขาอยากให้เรารู้สึกอยากที่จะแบบให้เขาอยู่ในชีวิตแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตเราอะเก็ตปะ เออเอาไงล่ะ อ่ะแล้วเขามีอะไรอยากจะ ฝากมาบอกเราอีก ทุกคนทุกคนดูนี่นะ ถามว่าทำไมเหรอ นี่คืออันเนี้ยมันคือไพ่ของการแบบเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมกำลังที่แบบเจ้าหญิงน้อยกำลังจะออกเดินทางเข้าไปสู่โลกกว้างและอันเนี้ยมันพูดถึงไพ่ของการพูดคุยและอันนี้คือกำลังพูดถึงของการที่แบบอ่ะดูดูอยู่มองมองอยู่มองมาที่เราเนี่ยแหละอันนี้คือเราและอันนี้คือเขามองเข้ามาแล้วเตรียมไม่คือไม่ได้จะเอาดาบมาฟันอะไรอย่างนั้นไงแต่ว่าแบบตอนนี้คือกลัวกลัวความพ่ายแพ้กลัวว่าทุกอย่างจะไม่เป็นอย่างใจคิดแต่ตอนนี้กำลังดูอยู่ดูเพื่อที่จะเข้ามา คุยมาเคลียร์มาพูดความรู้สึก กับเราอยากที่จะแบบว่าเข้ามา อ่าฮะแล้วทีนี้ลำดับอ่ะมันคืออันนี้แล้วก็เรียงอันนี้นี้ใช่ไหมคือนี่ เขาอะอยากที่จะเข้ามามอบความรู้สึกดีๆ มอบเนี่ยเห็นปะโหทั้งสองอันเลยอะคือไพ่มันต่อกัน ตอนแรกเขาก็อาจจะแบบเห็นไหมใส่ใส่หน้ากากครอบคลุมตัวแบบไม่เข้ามาชัดเจนเขาอาจจะเหมือนแบบว่าลองเชิงหรือเขาอาจจะแบบเปลี่ยนการกระทำบางอย่างที่ตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่า เป็นอะไรมาแปลกจัง ทำอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะมีความรู้สึกแปลกๆประมาณว่าแบบเราเคยเห็นนะว่าปกติเขาไม่ได้ทำตัวอย่างนี้ปกติเราไม่ได้สบตากันบ่อยขนาดนี้ ปกติแล้วเขาไม่เคยทำอย่างนี้กับเราแต่จู่ๆการกระทำเขาจะเปลี่ยนไปซึ่งอันนั้นแหละมันคือสัญญาณเล็กๆของการที่เขากำลังเตรียมที่จะเข้ามามอบ สิ่งที่เราอาจจะกำลังคาดหวังอยู่ก็ได้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาคาดหวังให้เราอะ แบบยอมรับเขาไม่ผลักไสไล่ส่งเขา ไม่พูดจาเหมือน ไม่จำเป็นเหมือนเขาไม่จำเป็นในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ย คือเปิดประตูรับเขาอะอย่างน้อยก็คือฟังเขาหน่อยก็ยังดีอะไรประมาณเนี้ยเขากำลัง อยากที่จะบอกว่าเขาอยากที่จะชัดเจนอยากที่จะบอกทุกอย่างในสิ่งที่เราอาจจะเคยสงสัยหรือในสิ่งที่เขาอะกำลังอัดอั้นอยู่ในใจ ซึ่งในตอนนี้คือเขาแบบกำลังคิดถี่ถ้วนเลยว่าแบบจะทำยังไงดีจะพูดยังไงดีจะเข้าหายังไงดี เขาแบบทำการบ้านหนักมากเลยนะในการที่จะเข้าหาเราครั้งนี้อ่ะ คือมันคือมันไม่ใช่เรื่องที่มันไม่จริงจังอะคุณคือมันจริงจังมากๆแล้วดูดิคือไพ่มันเรียงลำดับเป็นแบบ สตอรี่เป็นเรื่องราวเลย นี่ว่าคนกองที่หนึ่งมันแบบมันไม่ได้นานอะมันไม่ได้นานขนาดนั้นแน่ๆคิดว่าเนี่ยเร็วๆนี้เขากำลังแบบตอนนี้คือเขากำลังดูอยู่แล้วเขาก็ไม่ไหวละกำลังจะทนไม่ไหวละ ก็ตัดเราไม่ได้โอเค นี่แหละสำหรับชาวกองที่หนึ่ง ดีใจด้วยนะสำหรับคนกองที่หนึ่งโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง เหมือนความสัมพันธ์ที่แบบมันจบไปแล้วแต่ใจไม่ move on ไหมอะคือ ใจหนึ่งมันก็อยากอยู่ต่ออีกใจหนึ่งมันก็อยากที่จะไป เหมือนความสัมพันธ์ของคนที่แบบไม่ยอมพูดกันอะไรประมาณเนี้ย คนที่แบบภายนอกอะทำเป็นเข้มแข็งทำเป็น เหมือนกับว่าฉันโอเคแต่จริงๆแล้ว ภายในหรือลับหลังที่คนไม่เห็นอะ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วมันมีเรื่องบางอย่างที่แบบว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่มันควรที่จะเป็น ซึ่งแบบเรื่องราวของแต่ละคนมันก็ไม่ได้ตรงกันอะเนาะแต่มันเหมือนคนที่แบบว่ายังตัดกันไม่ขาดยังตัดกันไม่ได้ยังคงวนลูป move on ไม่ได้วนเวียนอยู่อย่างนี้ทั้งๆที่ความจริงคือความสัมพันธ์เนี้ยมันควรที่จะจบกันไปตั้งนานแล้วอะแล้ว อีกอันนึงคือมันขึ้นเหมือนกับว่า บางคนนะ ไม่รู้ว่าส่วนน้อยไหมอะแต่ว่าขึ้นเหมือนกับความสัมพันธ์ที่จบกันจริงๆแล้วไม่ได้เสียใจแล้วแต่ว่ามันเหมือนยังคงคอยแบบนึกถึงอยู่ ยังคอยแอบคิดถึงแอบมองอยู่ หรืออาจจะแบบชอบวนคิดถึงแบบว่าสิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แล้วอาจอาจจะอยากกลับมาเคลียร์อะไรประมาณนั้นน่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าแอบหม่นๆเทาๆอะไรอย่างนี้ โอเคงั้นเราจะมาดูว่า คนที่ เรา คนชาวคนที่สองกำลัง คิดถึงนึกถึงอยู่เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก เธอดู เธอดูเหมือนกับว่าไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตได้แล้ว ดูอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วดูเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดรับหรือ ดูเวลคัมเขาในการที่ เขาอยากจะกลับมาแก้ไขอะไรเท่าไหร่อ่ะ เขาก็เลยเหมือนมีความรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มันติดค้างค้างๆคาๆอยู่ในใจเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าทำผิดกับเราอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าเขาอ่ะ ยังรู้สึกเหมือน อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของเราอ่ะสองคนอ่ะ มันไปต่อนะคือไม่ว่า จะมีปัญหาอะไรกันเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่ความรู้สึกของเขาที่ยังอยากที่จะ มีเราในชีวิตยังอยากที่จะคุย ไม่เคยอยากที่จะให้หายไปอ่ะ มันยังมีอยู่อย่างนั้น เขาอะพยายามทำทุกอย่างแบบที่ สิ่งที่ มนุษย์คนหนึ่งควรที่จะต้องทำอ่ะเขาพยายามควบคุมทุกอย่างแต่ว่าใจของเขายังคงเหมือน หนักแน่นมั่นคงอยู่ที่เราอะไรแบบนั้นแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่า เขาเหมือนคนที่ เดี๋ยววันนี้ก็ทำได้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเขาก็ทำไม่ได้ เขาจัดการอะไรไม่ได้บางทีเขาก็หงุดหงิดบางทีเขาก็เศร้าบางทีเขาก็ เข้าใจ แต่เขาก็วนกลับมาคิดใหม่ วนลูป วนเวียนเป็นลูปอะไรประมาณเนี้ย คือเขาแค่รู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าหากใจเขามันยังเหมือนเดิมอะ เขาก็แอบคาดหวังให้เรายังคงเหมือนเดิมกับเขา ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากมันเป็นเราที่ทำผิดพลาดนะ แต่นี่ไม่ได้มองว่าเป็นเราอะ คือมันก็ยังไม่เคยคิดที่อยากที่จะให้มันจบลง แล้วถ้าหากว่ามันจบลงไปแล้ว แต่สำหรับตัวเขาอะ เขาไม่เคยคิดว่ามันจบ ในวันนี้อาจจะยังเหมือนว่าต้องเงยหน้ามามองโลกความเป็นจริงอะไรประมาณนั้นอะ แต่ใจจริงๆก็คือไม่ได้พอใจ ยังคงวนกลับไปนึกถึงเรื่องราวในอดีต เพราะว่าอดีตอะสำหรับตอนนี้มันดีกว่าปัจจุบัน โอเค มาดูต่อ มีอะไรอยากจะบอกอีก เราพยายามทำเป็นเหมือนกับว่า ไม่ใช่เรา เขาอะ เขาพยายามทำเป็นเหมือนกับว่า ชีวิตเขาอะมันไม่เป็นอะไร ชีวิตเขาอะมันโอเค เขาอะจัดการทุกอย่างได้ พยายามทำเป็นเหมือน ชีวิตมันก็เดินหน้าต่อ เขาอะสบายดี ไม่ได้มีอะไรมาพัวพัน แต่ว่าในความเป็นจริงคือ มันไม่ได้สบายอย่างที่เห็นอะ ใจเขาอาจจะรู้สึกว่างเปล่า เขาอาจจะยังแบบมีความรู้สึกนึกถึงเรา แต่ว่าในวันนี้คือเราอะไม่ได้เป็นเหมือนเดิมแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะยังคงเห็นภาพที่มันแบบมั่นคงเป็นครอบครัวเป็นคนรักเป็นความทรงจำดีๆ ในวันนั้นอะมันเคยดีมากๆ แต่ในวันเนี้ยคือเหมือนกับว่าเขาต้องถอยออกมาเพื่อมองโลกแห่งความเป็นจริง ว่าอะไรๆมันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่เขายังคงเหมือนยึดติดอยู่กับภาพในอดีตที่มันเคยดี แต่ตอนนี้คือมันเหมือนมันแบบถูกเททิ้งเป็นเหมือนกับว่าทำไมสิ่งที่เคยดีในวันนั้นมันถึงไม่ดีแล้วในวันนี้อะไรอย่างนี้ เขาอะก็แค่อยากที่จะพลิกมันกลับมาให้มันกลายเป็นแบบเรื่องดีๆ แต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นแบบแบบนี้อะเขาอะมีแนวโน้มที่ว่าจะเริ่มทนไม่ไหวแล้ว เขาอาจจะยอมแบบเข้ามา แต่อาจจะเข้ามาแบบช้าๆ ไม่ได้เข้ามาพูดพลาดอะไรประมาณนี้ แล้วมันจะเป็นเรื่องของการที่เข้ามาเปิดเผยความรู้สึกความเป็นจริง ออกแนวเหมือนกับว่าลองเสี่ยงดูอะไรอย่างเงี้ย ลองเสี่ยงดูถึงแม้ว่าอาจจะเจ็บกลับไป แต่เขาก็ยังคงอยากที่จะบอกความรู้สึกทั้งหมดของเขาที่เขามีกับเราอะอยากจะบอกให้เรารับรู้เผื่อมันยังมีโอกาสมีความหวังในการที่จะกลับมาดีกันได้อะไรอย่างนี้ เขาอยากที่จะพูดคุย อยากที่จะได้รับความร่วมมือกับเรา แต่บอกตรงๆเลยว่า ตอนนี้คือเขาแบบยังไม่รู้จริงๆว่าต้องใช้วิธีไหนที่จะเขาได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาคาดหวัง เขากลัวว่าเราจะไม่รับเขา เราจะปฏิเสธเขา ซึ่งพอความกลัวตรงนั้นน่ะ มันทำให้เขาแบบหมดแรงที่จะเข้ามาทำอะไร เขารู้สึกเหมือนกับว่าต่อให้พยายามทำไปอะ ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนี่ แล้วจะทำไปทำไม แต่อีกใจหนึ่งก็ ก็ดันคิดถึงเรื่องดีๆอะ ทำนองว่าแบบ เอ้า แต่ว่ามันก็ไม่แน่เปล่า มันอาจจะ ฟุกก็ได้ เขาอาจจะคิดว่า เราอาจจะยังให้อภัย เราอาจจะยังชอบเขาอยู่ เขาก็เลยเหมือนแบบคนที่อย่างอย่างว่าแหละเนาะ สลับวนลูปวนไปวนมา เดี๋ยววันนี้ก็ดี เดี๋ยววันนั้นก็ไม่ แล้วก็คือถ้าเขาคิดแบบว่าฮึดอะฮึดได้เมื่อไหร่อะ วันนั้นแหละเขาอาจจะเข้ามา ก็เคลียร์มาขอ หรือว่าดึงเรากลับเข้าไปในชีวิตอะไรแบบนั้นอะ อืม โอเค จบแล้วสำหรับชาวกองที่สองเขาฝากฉันมาบอกว่า อะจริงถ้าแบบอ่าหลายคนเกิดชอบคลิปแบบนี้มากกว่า Pick a Card ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนใครที่แบบอยากที่จะดูดวงส่วนตัวเราก็รับนะ ทักมาในเพจ Facebook ได้เลย โอเค วันนี้จบแล้วสำหรับเขาฝากฉันมาบอกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย